มีเงินไหมคะ และตอนนี้ทำงานเหนื่อยอยู่ไหม คุณอยากทำงานไปจนตายไหมคะ คุณชอบไหมคะที่ออกไปทำงานแล้วก็โดนพนักงานด้วยกันข่มเหง คุณชอบออกไปทำงานจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าไม่เราไปฟังคลิปวิดีโอนี้ของคุณก๊อตจิรายุ ให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการเก่าค่ะว่าสอนอะไรคุณบ้าง
มีรุ่นพี่คนหนึ่งสอนผมว่า คุณอยากมีตังค์ใช่ไหม ผมบอกว่าใช่ เอางี้ผมถามคุณง่ายๆก๊อต คุณจะให้เด็กเล็กถือของหนักหรือเปล่า ผมบอกว่าไม่ เขาถามว่าทำไม ก็เด็กมันถือไม่ไหว รุ่นพี่ผมบอกว่าเช่นเดียวกัน ธรรมชาติจะไม่มีวันให้คุณร่ำรวย ถ้าคุณไม่มีศักยภาพมากพอในการรับมัน
ดูจบแล้วคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์นะคะ ว่าคุณได้อะไรจากเนื้อหาสาระนี้บ้างสำหรับครูครูจะแชร์ในมุมที่ครูได้นะคะในมุมที่ครูได้แน่นอนค่ะ ตรงตัวเลย ความสามารถหรือรายได้จะมาหาเราได้ต่อเมื่อเรามีความสามารถมากพอที่จะสร้างรายได้อะค่ะ ทีนี้ถ้าเรามีความสามารถแค่นี้รายได้เราก็ตามความสามารถนั่นแหละค่ะ ถ้าเราอยากมีรายได้มากขึ้น เราต้องไปขยายความสามารถของเรา ไม่ใช่เอาเวลาที่มีเท่ากัน 24 ชั่วโมง ไปทำงานเพิ่มนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงาน 24 ชั่วโมง โดยที่คุณไม่หลับไม่นอนไม่กินข้าวก็ตาม รายได้ของคุณจะคงเท่าเดิม อ้าวทำงานมากขึ้นทำไมเท่าเดิมล่ะ ก็เวลาที่คุณทำงานหนักๆสัก5วันติด คุณตายไหมล่ะคะ คุณก็ตาย คุณก็ป่วย ร่างกายคุณก็ไม่ไหว สุดท้ายแทนที่คุณทำงาน 5 วันอย่างหนัก แล้วคุณมาป่วยอีก 3 วัน แล้วก็ช่วง 3 วันที่คุณป่วยคุณไม่มีรายได้อยู่ดีเห็นไหมคะ สุดท้ายการทำงานหลายชั่วโมง ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสร้างรายได้ที่มากขึ้นนะคะแต่วิธีเดียวที่คุณจะสร้างรายได้ที่มากขึ้น และเกษียณจากการทำงานหนัก เป็นคนที่ทำงานเหมือนคนรดน้ำต้นไม้อะ ใส่ปุ๋ยถางหญ้าบ้าง แค่นั้นอะคุณต้องไปขยายฐานความสามารถ และความสามารถของเราจะขยายได้ยังไงอะคะ ก็คือ ยอมรับว่าเราไม่รู้อะไร เราไปเรียนเรื่องนั้น แก้ไขเรื่องนั้น 2เราอยากรู้เรื่องอะไร เราอยากเก่งเรื่องอะไร ไปเรียนรู้เรื่องนั้นค่ะ สุดท้ายการเรียนรู้นั้นแหละค่ะ จะเป็นสิ่งที่เราเอาไปลงมือทำ เมื่อเราลงมือทำเราจะเกิด2สิ่งขึ้นก็คือประสบการณ์ไงคะประสบการณ์สร้างความสามารถ เพราะฉะนั้นเมื่อมีความสามารถ ไปสร้างรายได้ได้ไหมคะ ไปสร้างรายได้ได้หมายความว่าถ้าคุณมีมากความสามารถ รายได้ก็มีหลายช่องทางในการทำงาน ชั่วโมงงานก็จะน้อยลง นึกออกป่ะถ้าคุณมี5ความสามารถที่คุณคล่องแคล่วและสามารถใช้ได้จริง มีความหมายว่าอะไรคะ มีความหมายว่าคุณสามารถทำงาน5อย่างในเวลาสั้นๆ แต่มีรายได้เท่ากันหมดเลย แต่วันนี้ถ้าคุณมีรายได้แค่1ช่องทาง หรือความสามารถแค่1ช่องทาง ในการแลกเงิน9ชั่วโมง คุณได้มา500 1,000คุณจะไปเพิ่มยังไงก็ตาม สุดท้ายร่างกายคุณก็จะไม่ไหว เพราะเรามี2สิ่งที่จำกัดชีวิตเราอยู่คือฐานของเวลา และ ฐานของร่างกายค่ะ เรามี 24 ชั่วโมงเท่ากัน มีร่างกายเดียวเท่ากัน เพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถทำงานหลายชั่วโมง แล้วบอกว่ามันจะทำให้คุณอะมีรายได้เพิ่มได้ แต่ถ้าคุณทำงาน 1 วันหลายความสามารถ คุณจะมี 5 งานต่อวันที่ได้รายได้เท่ากับ 1 งานณเวลานี้ นั่นแหละคือสิ่งที่จะขยายฐานรายได้ เพราะฉะนั้นรายได้มันจะมาต่อเมื่อเรามีความสามารถมากพอที่จะหยิบจับโอกาสนั้นๆที่เข้ามาในชีวิตของเรา ครูยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ เมื่อก่อนครูก็เป็นคนที่ไม่มีความสามารถอะไรหรอกค่ะ เป็นเด็กบ้านนอกไม่ได้เรียนหนังสือนะคะ จบแค่ป.6 เข้ากรุงเทพเลย ความสามารถของครูก็คือใครใช้ให้ทำอะไรก็ทำเหมือนควายอะค่ะ ความสามารถก็เลยมีช่องทางเดียวถูกไหมเพราะฉะนั้นทำงานได้แค่เงินเดือน 2,700 รายได้เฉลี่ยมาไม่ถึง100ด้วยซ้ำทำไงอะคะถ้าอยากได้ 30,000อะครูก็ต้องไปขยายสิหนึ่งงานมาได้วันละ100ตีง่ายๆเนาะ2,700มันคิดเลขยาก ตีซะว่าเดือนละ 3,000หนึ่งงานได้300ถ้ากูรู้10อย่าง กูก็จะมีวันละ300เพราะฉะนั้นครูก็ต้องไปเรียนรู้เพิ่มอะค่ะ เรียนรู้เพิ่มไม่มีเงินเรียนทำไงคะ ไปสมัครงานหลาย ๆ อย่างไงคะทำไม่นานหรอก ถูกตราหน้าว่าเป็นคนไม่ทำงานไม่ทน ไปถูกตราหน้าว่าไม่ทนกับ ไม่มีการเรียนรู้ใครด่าใครว่าก็ออกจากงานอีนี่คบไม่ได้ แต่เขาไม่รู้หรอก mindset ของเราคือ กูไม่ได้ไปดักดานที่อยู่บริษัทหรือเป็นขี้ข้าคนเป็นจนตาย กูไปแค่กูอยากได้ความสามารถด้านนั้น ครูจะบอกงี้นะ ถ้าวันนี้คุณทำงานบริษัทไหนไม่รู้3 เดือน คุณลาออกสมัครบริษัทแบบเดียวกันนะคะ สมมุติคุณเป็นเซลล์หรือขายเป็นเซลล์ก็ได้ขายโทรศัพท์แบรนด์นี้อยู่3 เดือนคุณลาออกนะ แล้วคุณไปสมัครเซลล์ขาย โทรศัพท์อีกแบรนด์หนึ่ง แล้วคุณเขียนไปว่าความสามารถของคุณน่ะ เคยทำงานแบรนด์นี้มา รายได้คุณจะต่างทันที การสัมภาษณ์งานต่างทันที เพราะคุณมีประสบการณ์จากแบรนด์เก่ามาแล้ว แล้วถ้าคุณลาออกจาก2บริษัทนี้ไปสมัครบริษัทที่3ในสายงานเดียวกัน หรือประเภทงานเดียวกัน รายได้คุณก็จะมากขึ้น เพราะคุณมีประสบการณ์มาแล้ว2บริษัท เนี่ยแหละค่ะ นี่ก็สิ่งจำเป็นสำหรับคนที่ฉลาดคิด ฉลาดรู้และพัฒนาตัวเอง แต่ไม่ใช่ว่าบอกว่าเคยทำงานที่นี่มา แต่ออกเพราะว่าไม่ได้มึงเก่งนะ แต่ออกเพราะว่าไปทะเลาะกับเพื่อน ไปแย่งลูกค้ากับเพื่อน มึงไปทำงานบริษัทไหน มึงจะถูกเขาไล่ออก แต่ถ้ามึงไปเพราะมึงใฝ่รู้ เอาความรู้เขามาทำให้ตัวเองเก่ง และอิ่มตัวแล้ว รู้ทุกอย่างของบริษัทนี้แล้ว คุณย้ายอ่ะ คุณจะได้ขึ้นตำแหน่งทันที อันนี้คือ mindset สำคัญกับการสร้างชีวิตเพื่อการเกษียณ เกษียณทำไมล่ะคะ เกษียณก็กูไม่อยากทำงาน กูไม่อยากเป็นขี้ข้าคนถูกไหม กูอยากเกษียณและมีเงินใช้ออกมาช่วยสังคมไง นี่แหละ ถ้าคุณรักประเทศนี้จริง คุณรัก การเป็นมนุษย์จริง คุณรักโลกใบนี้จริง และคุณห่วงใยลูกหลานของคุณจริง คุณต้องเป็นคนที่พัฒนาได้ และคนพัฒนาได้คือคนที่เป็นประโยชน์ต่อโลกใบนี้ ส่งทอดความรู้ของคุณ และปัญญาของคุณให้แก่ลูกหลาน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคน และทุกคนจะได้หลักคิดนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ วันนี้มีคนทำงานประจำอีกเยอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำสายอาชีพไหน มันจำเป็นกับชีวิตของคุณมากที่คุณจะมี mindset แบบนี้ เพื่อให้คุณเก่งขึ้น ความเก่งของคุณจะสร้างความสามารถและประสบการณ์ใหม่ และคุณยังสามารถเอามาเป็นประโยชน์ ให้กับคนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ ให้เขาหลุดพ้นกับความทุกข์ยากบางอย่าง และเป็นประโยชน์ต่อสังคมในอนาคต และสั่งสอนลูกหลานของเราให้ไม่จมปักแบบที่เราเป็นในอดีต ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระนี้ก็ฝากทุกคนติดตาม ฝากคอมเมนต์ ฝากไลค์ ฝากแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คอนเทนต์หน้า หวังว่ามันจะได้สาระนะ ฝากแชร์ไปหาหลาย ๆ ท่าน ฝากแชร์ไว้สำหรับตัวคุณ เอามาฟังซ้ำๆก็ได้ค่ะ คำพูดอาจจะตรงอาจจะเจ็บ แต่เจตนาของครูอยากให้ทุกคนสำเร็จและเติบโตไปด้วยกันจริง ๆ นะคะ